น้ำเลย น้ำเลย
ผมสปีเบาๆเรียบเรียบสปีเบาๆกันแล้วนะ
ดึงมาได้ก็ดึงมาอีกก่อน
ได้ไหมได้ไหม
ทำลงเพื่อนนั่งลง
เอา
ลงเพื่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลง
เอาคันนี้เปิดน้ำมา
นั่นตรงนี้ครับนี่ครับ คานอยู่ตรงนี้ครับ
ยิงลำตรงยิงลำตรง เอาคันนี้เอาน้ำมา เปิดน้ำมาคันนี้เปิดน้ำมา ตามตามเส้นนี้มา เส้นนี้มือไหน ที่เห็นแค่ยิบซ้ำแบบนี้นะที่แค่ปูนวะ นะ ไม่ต้องการปูนนะเอาแค่ยิบซ้ำบางๆยิบซ้ำบอลบางๆเดี๋ยวอัดอัดไปก่อนอัดไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเขายิงได้ยิงคุณลูกเข้าไปเลย ตัดยิงยิงยาวยิงยาว
ไม่ไหวถอยเพื่อนไม่ไหวถอยเลยขอบคุณอ่ะ
เปิดน้ำมาเปิดน้ำมา เปิดน้ำมา
ชั่วโมงนึงเดี๋ยวไปเลยระงับเดี๋ยว ชั่วโมงนึง เราก็เป็นอะไรเป็น ไปว่ากันเหตุเกิดได้ ว่าถ้าคนมาเจ็บ อ๋อมาทำเก็บมาก่อนเลยสรุปมา จากเข้าเขา
โอ้ย
ประกันก็บ่มีเฮ้ย
ไม่จะไปเข้าบ้านเจ้าของเนาะ
ประกันก็บ่มีเนาะ
โอ้ยกันนี่ จะสิบอกลูกอะไรเนี่ยตั้งลงตำบลเนี่ย สงสารลูกกับแม่
ไปถึงเขาบ้านเขาหาบอกเลยเนาะ
แมวหกตัว
ก็เป็นยังไงดีแล้ว
แมวพันบ่ครับแมวพันบ่แมวพัน
แมวโปเซีย
พอไปจะตายหรือคนความมันทางเอา เทพพวกไม่ได้หรอกมันต้องยางบูเข้าไปเนาะ
เรายังหนีคมอยากไปเอาแมวอยู่
อืม มีแต่ปฏิก
เรายังหนีคมอยากไปเอาแมวอยู่
เข้าไปถึงตายเหรอ ที่นั่งเดียว โคตรลุก
<laughs>